การคิดดอกเบี้ยเงินกู้อีกประเภทหนึ่งก็คือคิดแบบเงินต้นคงที่นะครับ อย่างเช่นสถาบัน A นะครับ คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่เป็นแบบเงินต้นคงที่ สถาบันการเงิน B นะครับคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละหกแต่เป็นลดต้นลดดอก แบบไหนดีกว่ากันครับ ท่านต้องเปรียบเทียบนะครับ วิธีการง่ายๆดูเหมือนว่า A คือสี่ใช่ไหมครับ B คือหกแต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเลขอย่างเดียวนะครับ ท่านต้องมีการแปลงอัตราดอกเบี้ยเงินต้นแบบคงที่เนี่ยให้เป็นแบบลดต้นลดดอกด้วยนะครับ วิธีการง่ายๆ เอา หนึ่งจุดแปด ไปคูณกับดอกเบี้ยเงินคงที่นะครับ ท่านจะเห็นไหมว่าพอแปลงแล้วเนี่ยเป็น เจ็ดจุดสอง ดังนั้น A นี่แพงกว่า B นะครับ ดังนั้นการเลือกเงินกู้ต้องดูเรื่องเงื่อนไขว่าเป็นแบบลดต้นลดดอกหรือเงินต้นคงที่ด้วยนะครับ สัญญาที่ท่านจะเจอก็คือมีการจำนอง จำนองก็คือเขาจะให้เงินท่านมานะครับ แต่สินทรัพย์ท่านนั้นจะต้องไปถูกจดจำนอง และท่านก็ต้องผ่อนตามระยะเวลา แต่เจ้าหนี้จะฟ้องหรือยึดเนี่ยต้องใช้เวลานะครับ แต่อีกประเภทหนึ่งก็คือการขายฝาก ก็คือเหมือนทำการซื้อขายล่วงหน้าเลยแหละ ถ้าท่านไม่คืนเงินเขาตามกำหนด เจ้าของเงินก็สามารถยึดทรัพย์สินที่ท่านไปทำสัญญาไว้ได้ทันทีนะครับ ดังนั้นกรณีลูกหนี้การเลือกสัญญาจำนองดีกว่าขายฝากนะครับ แต่กรณีเป็นเจ้าหนี้นะครับ การขายฝากก็ได้ประโยชน์มากกว่าการจำนองนะครับ เพราะกว่าจะยึดทรัพย์นั้นยากเย็นแสนเข็ญนะครับ และสิ่งที่เราต้องหนีห่างให้มากที่สุดนะครับ คือการเป็นหนี้นอกระบบนะครับ ยกตัวอย่างนายสมชายนะครับ ขอยืมเงินนายดำ หนึ่งหมื่น บาท โดยสัญญาว่าจะผ่อนให้เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ดูนะครับ นายดำจะได้เงินไปทั้งสิ้นเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สมมติปีหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเงิน หกพัน บาทแล้วนะครับ ดูสิครับ อย่างนี้ดอกเบี้ยนอกระบบน่ากลัวไหมครับ และหากเป็นหนี้นอกระบบแล้ว การพิจารณาในการดึงหนี้นอกระบบเข้ามาอยู่ในระบบเข้าไปกู้ในสถาบันการเงิน เป็นสิ่งที่จำเป็นเร่งด่วนนะครับ และเมื่อเกิดการเป็นหนี้หรือการทำผิดทางกฎหมาย การฟอกเงิน สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะถูกอายัดทรัพย์ได้นะครับ หากบุคคลธรรมดามีหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับ เกิน หนึ่งล้านบาท และนิติบุคคล สองล้านบาทขึ้นไป และไม่ชำระหนี้นะครับ เจ้าหนี้สามารถฟ้องล้มละลายได้นะครับ และเมื่อถูกฟ้องล้มละลายนะครับ เจ้าหนี้สามารถมายึดทรัพย์ที่ไปค้ำประกันหรือทรัพย์อื่นๆ เพื่อชดใช้หนี้ได้นะครับ และหลายท่านหากถูกฟ้องล้มละลายไปแล้ว ท่านยังสามารถลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้นะครับ ภายใน สาม ปีจากประกาศการเป็นบุคคลล้มละลาย ท่านสามารถขึ้นมาทำธุรกรรมทางการเงิน สัญญากู้เงิน สร้างเครดิต สู้ชีวิตใหม่ได้ ผมเห็นนักธุรกิจหลายคนที่ล้มและลุก วันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ต้องสู้นะครับ หลายคนมีคำถามนะครับว่าจะเช่าบ้านดีหรือจะซื้อบ้านดีเรามีรายได้แล้วสิ่งที่ขอให้ดูนะครับก็คือความสามารถในการผ่อนชำระว่ามีอัตราการชำระหนี้เนี่ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมอันที่สองคือวัตถุประสงค์ถ้าเช่าทดสอบไปก่อนพื้นที่นั้นโอเคไหมอยู่ได้ไหมและเก็บเงินที่เหลือเตรียมไปลงทุนก่อนเมื่อมีรายได้เพิ่มขึ้นค่อยซื้อทรัพย์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเหมาะสมขึ้นดีไหมในการเช่าเราก็จ่ายค่าเช่าต่อเดือนใช่ไหมครับไม่มีภาระผูกพันถ้าไม่ถูกใจเราก็เปลี่ยนย้ายที่จนกว่าจะหาที่ถูกใจได้เราสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้แต่วันใดที่เราซื้อแล้วการภาระผูกพันระยะยาวก็จะเกิดขึ้นเราจะเปลี่ยนจะขายก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับหรือเราจะซื้อทรัพย์เพื่อเป็นการเก็งกำไรและวันนี้ใช้อยู่อาศัยและคาดว่าอนาคต ทรัพย์นั้นขายได้ราคาสูงขึ้นแน่นอนก็นำมาใช้เป็นปัจจัยในการพิจารณาว่าจะเช่าหรือซื้อดีนะครับแต่สำคัญนะครับดูสภาพคล่องต่อเดือนเพียงพอหรือไม่ซื้อทรัพย์ที่ใช่สำคัญนะครับต้องทำเลดีสิ่งแวดล้อมดีการปลูกสร้างดีนะครับและท่านจะมีทรัพย์ที่ดีอยู่ในมือนะครับ สำหรับคำถามว่าจะซื้อรถยนต์ดีไหมหรือจะเช่าดีหรือใช้รถสาธารณะดีนะครับขอให้ทุกท่านพิจารณาถึงความจำเป็นและเป้าหมายของท่านว่าจะซื้อมาเพื่ออะไรจะเช่ามาเพื่ออะไรบางทีการเช่านะครับไม่มีภาระผูกพันมากเมื่อสภาพคล่องไม่มีก็คืนรถไป หรือเมื่อเช่ามาเสร็จอาจจะมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อเดือนสูงกว่าการซื้อไม่ถูกใจก็เปลี่ยนคันเช่าได้นะครับแต่ถ้าการซื้อปุ๊บก็จะเป็นภาระผูกพันระยะยาวเมื่อขายมูลค่ารถก็ลดลงเรื่อยๆนะครับไม่เหมือนการซื้ออสังหาริมทรัพย์การซื้อรถก็ต้องดูปัจจัยนะครับเราซื้อมาเสร็จเอาไปใช้ประกอบธุรกิจได้ไหมมีมูลค่าเพิ่มไหมใช้เพื่อส่วนตัวเพื่อความจำเป็นก็หลีกหนีไม่ได้แต่ถ้าซื้อมาเพื่อความโก้เก๋ว่าเพื่อนมีเราต้องมีบ้างอย่างนี้ อันตรายนะครับและสิ่งที่ขอให้พิจารณาไม่ใช่แค่ราคานะครับขอให้ดูเรื่องของความปลอดภัยมาตรฐานเช่นนาแคปนะครับผมเคยเห็นมอเตอร์ไซค์ชนรถเก๋งนะครับปรากฏรถเก๋งเสียชีวิตแต่มอเตอร์ไซค์รอดนั่นคือความปลอดภัยของรถยนต์แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับขอให้เข้าไปดูศึกษาในเรื่องของความปลอดภัยและมาตรฐานการผลิตรถยนต์ด้วยนะครับถัดมาก็คือความคุ้มค่ากับราคา รถบางคันนะครับซื้อมาล้านหนึ่งผ่านไปหนึ่งปีเงินหายไป สองแสน หายไปสามปีหายไป สามแสน บางคันโก้หรูเท่แต่ซื้อมาเสร็จขายต่อภายในเดือนเดียวราคาหล่นไปวูบเลยขอให้ดูเรื่องนี้ด้วยนะครับพอเราซื้อรถมามีแต่ค่าเสื่อมนะครับไม่ได้กำไรเพิ่มยกเว้นรถแอนทีคที่มี เอ่อเป็นความต้องการรถหายากปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายในการใช้งานนะครับมีทั้งค่าซ่อมบำรุงค่าการประกันภัยค่าเสื่อมราคาค่าเชื้อเพลิงศูนย์บริการหลังการขายนี่คือปัจจัยที่ท่านจะใช้ในการซื้อรถยนต์นะครับสำหรับพระราชบัญญัติสถาบันคุ้มครองเงินฝากมีการผ่อนผันนะครับให้เงินฝากในวงเงินไม่เกินห้าล้านบาทต่อหนึ่งรายผู้ฝากเงินนะครับต่อหนึ่งสถาบันการเงินจะมีการคุ้มครองจนถึงวันที่สิบสิงหาคม สอง พันห้าร้อยสิบสี่ หลังจากนั้นจะลดลงมาเหลือแค่ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ และเรื่องที่อันตรายต่อการเงินของท่านมากๆนะครับ คือการค้ำประกันไม่สนุกเลยนะครับ กับการเป็นค้ำประกันไม่ว่าด้วยวาจาและเอกสาร ดังนั้นอยากรวยให้เป็นนายหน้า อยากเป็นขี้ข้าให้เป็นคนค้ำประกันนะครับ แต่ข่าวดีนะครับ วันนี้สำหรับท่านที่จำเป็นต้องไปค้ำประกันนะครับ กฎหมายได้มีการเปลี่ยนแล้ว ไม่ได้มาไล่ท่านเป็นรายแรกนะครับ ไปไล่คนกู้ก่อน แล้วค่อยมาไล่คนค้ำ ดังนั้นท่านก็จะรับความเป็นธรรมมากขึ้นในการค้ำประกันนะครับ และหากเมื่อท่านจำเป็นต้องมีการค้ำประกัน เช่น เป็นการกู้สหกรณ์นะครับ ต้องมีการค้ำประกันไประหว่างกัน อย่าไปเล่นเก้าอี้ดนตรีหน้าสหกรณ์นะครับ ฝั่งหนึ่งอยากกู้ ท่านอยากกู้ ไม่รู้จักกันเลย มาเจอหน้าสหกรณ์ ไปกู้ด้วยกันทั้งคู่ คนนี้ก่อน คนนั้นรอดนะครับ ดังนั้นอยากรวยให้เป็นนายหน้า อยากเป็นขี้ข้าค้ำประกันครับ เรื่องหนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวนะครับ คนรวยก็มีหนี้นะครับ แต่เราต้องรู้จักเรื่องหนี้ว่าหนี้ดีกับหนี้ไม่ดีคืออะไร หนี้ดีคือหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้นะครับ เช่นการซื้ออสังหาริมทรัพย์มาทำเลที่ดีราคาเหมาะสม และทำให้เกิดค่าเช่ามีรายได้เข้ามาให้เรานะครับ การกู้ยืมเพื่อการศึกษาพัฒนาศักยภาพเรา อันนี้ก็ถือเป็นหนี้ที่ดีนะครับ การกู้ยืมเพื่อดำเนินธุรกิจก็ถือเป็นหนี้ที่ดีนะครับ สามารถมาต่อยอดทำให้ธุรกิจเราเติบโตได้ ส่วนหนี้ไม่ดี เช่นการใช้บัตรเครดิต เพื่อตอบสนองความต้องการในสิ่งต่างๆ ในตอนที่เรายังไม่พร้อมทางการเงินนะครับ การซื้อรถยนต์เพื่อได้ส่วนลดทางภาษี ทั้งที่ยังไม่มีความพร้อม แต่ซื้อมาเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้ตนเอง และก็ไม่ก่อให้เกิดรายได้ และก็หนี้สินสำหรับการซื้อสิ่งของฟุ่มเฟือยต่างๆ ที่ไม่มีความจำเป็น อันนี้เรียกว่าหนี้ที่ไม่ดีครับ หนี้สินที่ได้ทรัพย์สิน เป็นหนี้สินที่ก่อให้เกิดประโยชน์ เช่นการซื้ออสังหาริมทรัพย์ โดยต้องเลือกทำเลที่เหมาะสมด้วยนะครับ อาจต้องสำรวจทั้งกลางวันและกลางคืน ดูกระแสเงินสดว่าสามารถชำระได้ไหม ราคาที่ซื้อมาสูงเกินไปหรือเปล่า ถ้าจะขายขายได้ราคาเท่าไหร่ กำไรหรือไม่ ย้ำอีกทีนะครับ ทำเล ทำเล และทำเลครับ หนี้สินเพื่อการศึกษาเป็นการลงทุนพัฒนาศักยภาพนะครับ ดอกเบี้ยต่ำมาก อย่างเช่นกยศเนี่ยอาจจะแค่ สองเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อทำงานได้แล้วต้องคืนเงินเหล่านี้นะครับ เพราะว่ารุ่นน้องจะได้มีโอกาสนำเงินนี้ไปศึกษาต่อและพัฒนาประเทศชาติได้นะครับ และเมื่อเราจำเป็นต้องกู้ยืมมา เช่นเรียนปอโทต่อเนี่ย ก็ลงทุนนะครับ การเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นสิ่งที่ท้าทายเรานะครับ หนี้สินเพื่อต่อยอดธุรกิจ เราต้องมีการวางแผนสร้างเครดิต เพื่อให้สถาบันการเงินไว้วางใจนะครับ ปล่อยวงเงินสินเชื่อเพื่อต่อยอดธุรกิจให้เรา โดยมีสัดส่วนหนี้สินต่อทุนที่เหมาะสมด้วย ขึ้นอยู่แต่ละธุรกิจนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรามีเงินลงทุน หนึ่งล้านบาท การมีหนี้ก็ไม่ควรมีหนี้เกิน หนึ่งล้านบาท ไม่ใช่ว่าเราหาเงินมาต้องจ่ายไปแต่ดอกเบี้ยนะครับ และการได้เงินกู้มาเป็นการที่เราสามารถสร้างอำนาจเพิ่มผลทางการเงินได้ เพราะเราอาจจะจ่ายดอกเบี้ยแบงก์แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเอาเงินก้อนนั้นมาสร้างผลตอบแทนได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็มีส่วนต่างเขาเรียกว่า leverage นะครับ คนรวยใช้ leverage ส่วนนี้เยอะมากนะครับ การตรวจสอบเครดิตที่มีกับสถาบันการเงิน หรือเครดิตบูโรเป็นสิ่งที่เราต้องตรวจสอบนะครับ เพราะสถาบันการเงินต่างๆจะมีการส่งข้อมูลไปให้บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ ในการรวบรวมข้อมูลว่าเรามีหนี้ที่ไหนบ้าง ผ่อนตรงเวลาหรือไม่ มีการขาดชำระหรือว่าไม่ตรงเวลาไหม ข้อมูลเหล่านั้นจะถูกรวบรวมไว้ และเมื่อเราจำเป็นต้องใช้เงินจากสถาบันการเงินต่างๆ เราจะต้องมีการอนุญาตให้มีการขอข้อมูลจากเครดิตบูโรนี้ไปประกอบในการพิจารณาด้วย และเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปลอมแปลงเอกสาร เช่น มีการปลอมแปลงเอกสารเราไปทำกู้ในสถาบันการเงินต่างๆ โดยที่เราไม่ทราบเรื่องเลยเนี่ย เราก็จะเห็นข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาปรากฏในฐานข้อมูลนี้ด้วย เราจะได้แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับ ดังนั้นทุกท่านควรใส่ใจเรื่องเครดิตบูโรเป็นอย่างยิ่งครับ